ส่วนพายุตาลิมตอนนี้เราก็ต้องมีการติดตามด้วยเพราะว่าฝนก็จะตกเพิ่มมาก่ขึ้นในไทยนะคะไปจนถึงวันที่
อืมใช ค่ะ
20 แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคะเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากไปยังเกาะช้างนะคะไปติดอวนจนทำให้ใบพัดเครื่องยนต์นั้นดับลงผู้โดยสารพร้อมกับลูกเรือ 31 ชีวิตนะคะต้องขอความช่วยเหลือจากกองทัพเรือล่าสุดค่ะเรือต่อ 82 และเรือต่อ 263 ได้เข้าช่วยเหลือแล้ว เมื่อวานนี้นะคะกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดโดยหมวดเรือลาดตระเวนชายแดนสนับสนุนเรือต่อ 82 และเรือต่อ 263 เข้าช่วยเหลือประชาชนและนักท่องเที่ยวที่อยู่บนเรือเฟอร์รี่ขณะกำลังเดินทางข้ามไปยังเกาะช้างซึ่งเรือเฟอร์รี่นะคะเกิดเหตุขัดข้องใบจักรทั้งสองใบถูกเชือกเข้าไปติดพันไม่สามารถที่จะเดินเรือได้แล้วก็ลอยลำอยู่กลางทะเลกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ะจึงได้สนับสนุนเรือทั้งสองลำซึ่งได้ปฏิบัติราชการอยู่ในหมวดเรือลาดตระเวนชายแดนส่วนที่ 1 กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเข้าไปช่วยเหลือพร้อมทั้งนำส่งมายังกองทัพเรือฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดทัพเรือภาคที่ 1 อย่างปลอดภัยก็ยินดีด้วยนะคะมันเป็นเหตุขัดข้องจริงๆส่วนในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศค่ะพายุโซนร้อนกำลังแรงตาลิมบริเวณมณฑลกวางซีประเทศจีนอุตุนิยมวิทยานะคะออกประกาศฉบับที่
ค่ะ
14 มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้นะคะกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนผ่านชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้และประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 18-19 กรกฎาคมนี้โดยจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ ในช่วงของวันที่ 18-19 กรกฎาคมค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นนะคะลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงนะคะโดยจะมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลค่ะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะคะควรที่จะงดออกจากฝั่งในระยะนี้